ฮอตไม่ส่างเลยครับลูกสาวกับแม่ใครฮอตกว่ากันครับตอนนี้
เออ
อ๋อ ตอนนี้ต้องถอยให้ลูก
อ่าลูกเขาเป็นดารา
ค่ะ
ดาหนึ่งเมืองไทยแล้วตอนเนี้ย
อันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วนะตอนนี้
ขนาดนั้น
โอ
เออจริ
เลย
้
ง
ค่ะ
engagement ดีสุด
ดีสุดๆจริง
ค่ะแม่ถอยให้ค่ะ
ๆโอ้
เป็นไงบ้างกับพัฒนาการของอาบิเกลที่ทุกคนทั้งประเทศแบบชื่นชมรักในความเป็นอาบิเกลอะไรเงี้ย
แม่เหนื่อย
มันเร็วไปอ่ะ
อ่า
มันเร็วไปเรารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมโตเร็วจังเลย2 ขวบกว่าแล้วเลยแล้วก็ปีนี้ก็จะเป็นปีสุดท้ายที่แบบ
เออ
ได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ในความรู้สึกพี่ชมบอกที่บอกว่ามันเร็วคือจุดตรงที่
ก็คือเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราผ่านงานยากมาแล้วเนาะเราผ่านแบบเลี้ยงเด็กผู้ชายฝาแฝดอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าตั้งแต่อย่างตอนพี่สายวิภาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเบบีอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแต่ละคืนกว่ามันจะผ่านไปอ่ะ3 เดือนแรกมันคือแบบ เมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักทีวะอะไรเงี้ยเพราะคนก็จะบอกว่าเด็ก3 เดือนแรกมันจะง่ายมันจะยากแล้วก็จะค่อยๆง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าแบบพอมาเป็นพี่เกลเนี่ยก็คือ
อ่า
ทุกอย่างมันผ่านไปแบบเพราะว่าเรารู้ step รู้อะไรเงี้ยทุกอย่างแล้วก็ เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเร็ว
พี่ชมกังวลไหมเรื่องความฮอตของเขาเวลาไปโรงเรียนเนี่ยจะทำให้เขาแบบว่ามีปัญหาไหมหรือว่าอะไร
โอ้
จริงๆไม่ค่อยกังวลนะคะเพราะว่า เวลาอยู่โรงเรียนเขาก็เป็นเด็กปกติทั้งอย่างตอนพี่สายพี่พาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่โรงเรียนเขาก็เป็นเด็กปกติที่โรงเรียนเขาก็ treat เด็กทุกๆคนเท่าๆกันเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ถ้ายิ่งถ้าโรงเรียนอินเตอร์ก็ไม่ได้มีใครสนใจว่าใครเป็นใครใช
แล้วก่อนที่เจเกลจะเข้าโรงเรียนเรา
่
เตรียมความ
ได้เตรียมความพร้อมยังไงกับให้น้องบ้างบอกยังไงกับเกล
จริงๆอ่ะ ตอนพี่สายวิภา2 ขวบอ่ะไป preschool แล้วไป pre-nursery แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเนี้ยแม่ไม่ให้ไป
ทำไมอ่ะทำไมพี่
<laughs> ก็หนึ่งคือขี้เกียจรับส่ง2ที่นะคะแล้วก็สองก็รู้สึกว่า
อ่า
เราผ่านมาแล้วเราก็รู้ว่า มันต้องอะไรประมาณไหนยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาการเร็วคือตอนแรกก่อนของพี่สายวิภาที่แบบส่งไปก็เพราะว่าก็อยากให้เรียนรู้เรื่องการเข้าสังคมแล้วเราก็เหมือนเป็นพ่อแม่มือใหม่เนาะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยโรงเรียนจะมีอะไรที่ สามารถให้ได้มากกว่าที่พ่อแม่ให้ซึ่งถามว่ามันมีไหมมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝึกเรื่องระเบียบวินัยเรื่องอะไรที่ มันฝึกได้ดีกว่าอยู่ที่บ้านประมาณหนึ่งแต่ก็กับเกลก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่ารู้สึกว่ามันเร็วมากก็เลยรู้สึกว่าอยากอยู่กับเขาอีกปีหนึ่งเนี่ยแล้ว
คืออยากเก็บช่วงเวลานั้นไว้มีไว้
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยให้ย้ายไปโรงเรียนเดียวกับพี่เลยปีหน้า
อ่า
ใช่จะได้ไม่ต้องสองที่เพราะว่า โรงเรียนพี่ถ้าเขารับนะปีหน้าถ้าเขารับก็คือ3 ขวบถึงจะเข้าได้
ค่ะ
ก็คือเกลก็จะได้เข้าโรงเรียนตอน3
3 ขวบกว่าก็จะเป็นปีการศึกษาหน้าค่ะ
อย่างน้องนี่พอจะรับรู้ไหมว่าเขาเป็นที่สนใจของคุณมากอะไรอย่างเงี้ยพี่ชม
เออจริงๆชมว่าเด็กเขาอาจจะไม่ได้รู้หรอกว่าเขาแบบ
แค่ไหน
เขาเป็น star นะ หรือว่าเขาเป็นแบบอะไรเงี้ยแต่คือเขารู้ว่าเขาได้ความรัก
อ่า
ชมว่าภาษาของเขาอะคือเขารู้แค่นั้นเออว่าแต่ว่าเขาไม่ได้รู้หรอกว่าคนนี้ดูเขาในโทรศัพท์หรือว่าแบบอะไรเงี้ยเออเขายังไม่รู้แต่ว่าเขารู้ว่าเวลาเขาไปทำงานกับแม่
อืม
ทีมงานหรือว่าเพื่อนฝูงทุกคนของแม่ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันทุกคนรักเขาอะไรเงี้ยแบบว่าให้ความรักเขาอะอืมค่ะ
ค่ะ มันก็เป็น อยากเก็บตรงนี้ไว้อีกนาน
ใช่ มันโตเร็วอะ
นี่ถ้าเจเขาเข้าโรงเรียนพี่จะไม่ร้องเลยเหรอ
เออไม่แน่ใจว่าตัวเองจะร้องหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
คิดว่าเจ๊อะ ไม่ร้องมั้ง
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้เขาไปส่งพี่ที่โรงเรียนอะเขา
ค่ะ
อ่า
ก็จะแบบเหมือนวิ่งตาม
อื
เออเขาจะอยากแบบเขาอยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียนแบบอยากสะพายกระเป๋าอยากไปแล้วก็
ม อยาก
เวลาไปส่งพี่ก็คือเริ่มให้เล่นในสนามในแบบอะไรเงี้ยที่โรงเรียนแต่เขา
ค่ะ
ยังไม่รู้นะว่าเขารับเราหรือเปล่า
เอา
แต่ว่า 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 ก็ให้แบบว่าให้คุ้นชินเอาไว้
อย่างพี่สองคนพี่สายกับพี่พาสายพาพายุมีห่วงน้องไหมฮะว่าเป็นห่วงหรือว่าอะไร
ไปสึ ไป
เขาก็รักน้องอะค่ะเขาก็รักน้องเขาก็ห่วงน้องแต่ว่าก็ตีกันทุกวัน
อ่า
ค่ะก็ตีก็ตามเพราะว่าตามภาษาแหละเออถึงเวลารักก็รักแต่ว่าถึงเว
ตีก็ตี
ลาตีเวลาหยุมหัวก็เต็มที่เหมือนกัน
ก็อยู่
แล้วแม่ห้ามยังไงแม่คนกลางแม่ห้ามยังไงสามคนเลยนะแม่นะ
ไม่ฮะ ไม่
ก็แล้วแต่สถานการณ์ คือบางทีก็จะบอกว่าเออให้ทนน้องหน่อยเดี๋ยวน้องก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าอดทนแต่ว่าบางทีก็จะต้องบอกน้องเหมือนกันเพราะว่าเขาเริ่มที่จะรู้เรื่องแล้วชมก็เริ่มสอนเขาแล้วว่า
เออ
เธอไปทำอย่างนี้กับพี่มันก็ไม่ถูกอะไรเงี้ยก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็พูดซ้ำๆไป
เออแล้วเขามี
อืม
reaction ตอบกลับมาไหมคะแต่ละครั้งที่
เจ๊เกลเจ๊
ที่เวลาสอนเนี่ยใช่ไหมก็วีนเพราะว่า
อืม อ๋อ
เจ๊เถียงเหรอแม่
เขาเป็นดีว่าอยู่แล้วเขาก็จะต้อง ก็จะต้องมีตอบโต้มีอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ไม่ใช่เด็กที่เรียกว่าจะว่านอนสอนง่ายขนาดนั้นก็มีแบบมีฤทธิ์เหมือนกันใช่ก็ต้องเราก็ต้องพูดซ้ำๆอ่ะพูดบ่อยๆ
อ่า มีเลย
อย่างการอย่างมีงานที่แบบเข้ามาหาน้องอะไรพี่ชุมปองมีไหมปองงานยังไงเวลาแน่นอนตอนต้องมีงานติดต่อไปเยอะแน่เลยสำหรับงานที่แบบอยากให้อาบิเกลไปร่วมงานด้วยหรือว่าให้พี่ชุมพาน้องไปด้วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็เอาที่เรา manage ไหว
อืม
ก็น่าจะเป็นเรื่องของ ความเป็นไปได้ว่า manage ไหวแล้วสองก็คือว่า ผู้จ้างก็เข้าใจใน nature ของเด็กนะว่าเด็ก2 ขวบข้อจำกัดเขาจะมีอะไรบ้างเขาจะทำอะไรได้บ้างคือถ้าคาดหวังว่าจะทำได้แบบเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ก็
มันเป็นไปไม่ได้
เออ
มันเป็นก็คือขอคนเข้าใจ
ค่ะแล้วแต่ละครั้งถ้าเจ๊เกลโอเคแต่เย็ดคนไปเยอะไหมครับแต่ละครั้ง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนไปเยอะ
คนที่ต้อง
มันทีมงาน
เออ
ช่วยดูแลทีมงาน
คือจริงๆจะบอกว่าเอาเด็กไปงานอ่ะมันต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างเนาะ หนึ่งคือมันต้องเป็นเวลาที่เขาไม่ง่วงนอนอะไรเงี้ยเขาต้องกินอิ่มนอนหลับต้องจับเขานอนกลางวันมาแบบ2-3 ชั่วโมงให้อารมณ์ดีอะไรเงี้ยสถานที่คืออย่างเงี้ยก็คงไม่ไหวใช่ไหมเพราะมันร้อนมากผู้ใหญ่ยังหงุดหงิดเลยเด็กมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
เรื่องล่าสุด เรื่องหงุดหงิดบ้างแม่
เอ๊ะดู
เรื่องดุของ
ดู
อ๋อค่ะ
พี่พากับพี่สาย
ค่ะ
อันนี้ก็มีประเด็นขึ้นมาเออคุณแม่เห็นแล้วเนาะ
ค่ะ คนเดียวเอง
เออเออมีอยู่คนเดียวนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
วินแรง
อ๋อค่ะ
เราวินแรงจริงหรือเปล่า
แรงกว่านี้ค่ะอยู่บ้าน
โอ้
ค่ะ
คือเรื่องจริง
ก็จริงแหละเพราะว่า มัน พูดดีๆ 4-5 ครั้งแล้วมันยังไม่มันก็ต้องชมว่าแต่ละสไตล์แหละค่ะแล้วแต่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปกติเราก็พูดกันดีๆค่ะค่ะแต่ว่ามันก็ตาม
ค่ะ
energy เด็กค่ะ
เออ
อืม
ซึ่ง มนุษย์แม่ของแท้
ใช
ใช่่
ชุมจะขออนุญาตถามเรื่องงานของชุมบ้างทุกปีชุมจะต้องไปคาน
ค่ะ
เอาปีนี้ยังไงฮะ
ปีนี้ก็ไปค่ะ
อืม
ค่ะเดือนเนี่ยแหละค่ะไปกลางเดือนเนี่ยค่ะ
กลางเดือนนี้
ใช่ค่ะ
ธีมของปีนี้จะเป็นยังไงครับการเตรียมตัวไปคานสำหรับปีนี้
ปีนี้จะเป็นยังไงเหรอคะ สำหรับชมนะคนอื่นว่ายังไงไม่รู้แต่ชมว่า ปีนี้ถูกใจตัวเอง <laughs> ถูกใจตัวเองแต่คนอื่นไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ว่าก็คิดว่าก็น่าจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นบ้าง
โจทย์ยากขึ้นทุกวันไหมแม่ทุกปี
ค่ะ
เออจนใช่
ไหม
โจทย์ยากขึ้นทุกวันไหมเหรอคะ
ปี
จริงๆคือด้วยความที่ว่า มันผ่านมาเป็น10 ครั้งแล้วอะ
อืม
เออ คือถ้าคูณ อย่างน้อยนะ ปีหนึ่งเฉลี่ยมันก็ต้องมี3ลุคใช่ไหมคะคือมันก็ทำมาแบบ let's say ว่า3คำนวณง่ายๆก็ต้องมีไม่ต่ำกว่า30ลุคเลย คือถ้าจะคิดว่าต้องไม่ซ้ำไม่จำเจหรือว่าต้องไม่ใส่สีนั้นไม่ใส่แบบนี้ไม่ใส่ ฟูฟูหรือว่าไม่อะไรเงี้ยคือชมว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันทำมาหมดแล้ว ก็คือขอเอาเป็นอะไรที่มันตรงจริตเราตอนนี้แล้วมันรู้สึกว่าเวลานี้มันใช่สำหรับเราตอนนี้เออเพราะว่ามันเป็น moment นี้ นาทีนี้อะไรเงี้ย ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ชม
ค่ะ